เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆในการปรับภาพนะครับให้เดในเกม Dead by Daylight นะครับให้ทำยังไงถึงจะมองชัด โดยที่เราไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมเสริมอะไรด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่วิธีการโกงเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนส่วนช่วยของ NVIDIA เลยนะครับ คือจะพูดว่าโกงไหมมันมันก็มันมันอยู่ในสองแง่สองง่ามนะครับ เพราะว่าคือโปรแกรมมันก็เป็นโปรแกรมที่ถูกถูกลิขเอ่อเรียกว่าอะไรไม่ผิดกฎอะเนาะแล้วก็มันมีส่วนช่วยในการทำงานมองง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็อาจจะแบบโกงผู้เล่นอื่นในการมองง่ายขึ้นเนาะแต่นี้ก็แล้วแต่แล้วแต่จะคิดนะครับ ต้องขออภัยนะแต่ว่าผมอาจจะแบบทำคลิปเอาไว้เป็นการแนะนำวิธีนะครับ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปสอนกันนะครับ ว่าทำยังไงนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอพับจอไปข้างนอกนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเข้าไปที่โปรแกรม NVIDIA Control Panel ก่อนนะครับวิธีง่ายๆก็คือคลิกขวานะครับกลางหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า NVIDIA Control Panel เนี่ยนะครับตัวที่เนี่ยตัวที่เท่าไหร่สักตัวนะครับ ที่จะมีคำว่า NVIDIA นะครับ อันนี้ใช้ได้เฉพาะแต่การ์ดจอค่ายเขียวเท่านั้นนะครับ ทุกคนกดเข้าไปนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ โปรแกรมมันชอบบั๊กนะฮะ <laughs> โอเคมันอาจมันจะมันจะเด้งกลับมาหน้าจอเกมผม ให้ทุกคนมาดูที่หัวข้อคำว่าอ่านะครับ display นะครับ แล้วเลือกหัวข้อคำว่า adjust desktop color setting นะครับ แล้วทีนี้ครับไปทุกคนเลื่อนลงมานะครับ ด้านขวามือนะครับ เลื่อนลงมาในหัวข้อของคำว่า apply color attach อ่านไม่ออกครับ ขออภัยครับ ไปดูที่หัวข้อคำว่า digital vibrance นะครับ เปลี่ยนจาก ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ ทุกคนให้เปลี่ยนเป็นประมาณ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบ นะครับ แต่ผมจะใช้ประมาณ เจ็ดสิบห้า เนาะ โอเค แล้วกด apply ครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้นะครับ ถ้าเวลาเราไปดูหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ คือภาพมันจะสีแบบนวลแบบสีสว่าง สีออกแป๋นๆขึ้นนะฮะ ซึ่งมันจะมีส่วนให้เรามองง่ายขึ้นเนาะ ก็โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะผ่านไปนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมแนวนี้นะครับ อยากจะปรับให้มองง่ายสุดนะครับ ผมจะแปะอ๋อลิงก์เอาไว้มุมขวามือบนมุมขวามือบนนะครับ จะเป็นวิธีการปรับตั้งตั้งค่าอ่ะลิ้นพันเป็นอะไรเนี่ย วิธีการตั้งค่าการ์ดจอ NVIDIA ให้มองง่ายขึ้น ปรับคู่กับตัวนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้สอนนะ เพราะมันจะยาวนะฮะ ก็ขั้นแรกก็คือทำ Digital Vibrance เสร็จนะครับ แล้วทีนี้เราไปที่เกม Dead by Daylight กันครับ อ่ะ หลังจากที่มาหน้าจอของ Dead by Daylight นะครับ ทุกคนให้ทุกคนไปที่ตัวนี้นะครับ คลิก Ultimate นะครับ ที่หน้าจอนะครับ บวกบวกกับตัว Z ครับผมกดเข้าไปครับ แล้วทุกคนจะขึ้นคำว่า GeForce Experience นะครับ ให้ทุกคนหาคำว่า Game Filter ที่มันจะขึ้น Ultimate เอฟ สาม นะครับ กดเข้าไปครับ อ่า ทีนี้นะให้ทุกคนไปดูที่หัวข้อมุมบนด้านซ้ายนะครับ จะมีคำว่า Style หนึ่ง สอง สาม นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า Add Filter เข้ามานะครับ เนี่ย ทีนี้ผมนะครับมีการ add filter เข้าไปนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์ที่ชื่อว่าอ่าเดี๋ยวขอดูนะฮะ brightness and contrast กับอ่า detail นะครับ ทุกคนก็ไปเลื่อนหานะครับ brightness and contrast คือตัวไหน ซึ่งผมเอามาใส่แล้วนะอาจจะไม่ขึ้นแล้วนะฮะ แล้วก็มี contrast นะครับ ก็ไปเลือกดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ทีนี้ก็กดเข้าไปนะครับ กดตัวไปที่ Brightness Contrast กดตรงนี้ก่อนครับ เลือกให้มันขึ้นมาก่อนนะฮะ หลังจากที่เลือกไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาที่หัวข้อด้านล่างแทนนะครับ จะเป็นที่ตรงนี้นะครับ มีหัวข้อคำว่า Brightness and Contrast ทีนี้ผมจะไปดูว่าผมปรับอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าภาพจอผมนี่โคตรจะสว่างเลยฮะ คือไม่อยากพูดว่าโกงเลย แต่มันเป็นโปรแกรมที่ NVIDIA เขาเขาให้มาอย่างถูกต้องไงอืม กดไปที่ Brightness นะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับ Exposure นะครับ ตัวนี้ปรับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ Contrast นะครับ ปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Highlight นี่คือปรับเป็นร้อยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนความสว่างล้วนๆเลยนะฮะ Shadow ครับแน่นอนนะแปลว่าเงานะครับ คือเราจะลดเงาให้หมดเลยนะฮะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องการให้มันแบบเงาต้นไม้เงา หญ้าอะไรแบบนี้มันจะมาบังทำให้เรามองฆาตกรยากขึ้น หรือว่าเราเล่นฆาตกรนะครับ ไล่ล่ายากขึ้นเนาะเอาออกไปนะครับ Shadow แล้วก็แกมมาจะเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ โอเค ปิดตัวนี้ไปนะครับทุกคน ไปดูที่หัวข้อ detail กันบ้างครับ คลิปจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำไม่ได้แนะนำอะไรยากมากนะครับ แนะนำสำหรับผู้ใช้ที่ เล่นง่ายๆเนาะ ผมไม่อยากให้โหลดโปรแกรมเสริมมา คือมันเปลืองเมมแล้วก็เสี่ยงไวรัสด้วยนะครับ กดที่ detail นะครับ ทีนี้ไปดูที่หัวข้อคำว่า sharp ชา sharpen น่าจะเป็นน่าจะแปลว่าความคมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถูกผิดอภัยถูกผิดยังไงขออภัยนะครับผม sharpen ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ clarity เนี่ยจะเป็นพื้นโปร่งใสนะครับ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เอช ดี อาร์ Toning อันเนี้ยคือเกี่ยวกับภาพนวลแล้วฮะ เราจะปรับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน bloom bloom จะเป็นถึงเกี่ยวกับความมัวมัวเวลา ถ้าผมจะไม่ผิดอย่างเกม เอฟ พี เอส นะครับ มันจะเป็นเวลาเราซูมเลยครับ มันจะภาพจะมัวมัวเนาะ ผมปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะปิดก็ได้นะฮะ ลองปรับมาดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะฮะ เนี่ยเนี่ยนะสว่าง ดูดิเห็นไหมทุกคนเห็นไหมพอปรับสูงสุดมันก็จะมัวเกินไปนะครับ ปรับต่ำสุดก็จะคมกริบ นี่ผมจะปรับมาแค่สิบห้านะครับ โอเค ทีนี้ครับให้ทุกคนกดคำว่า done ครับ เพิ่มอ่ะเพิ่มเหมือนชวนเล่นเกม <laughs> แล้วก็ปิดตัวนี้ไปครับ นี่ครับวิธีตั้งค่าก็จะแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรม NVIDIA นะครับ ทีนี้อยากให้ทุกคนเข้าไปเช็คที่ตรงนี้อีกทีครับรูปเฟืองนะครับ ปึ๊บ แล้วไปที่หัวข้อคำว่าภาพกราฟิกนะครับมุมบนขวามือตัวที่สามนะครับ อ่ะ ผมจะให้ดู setting กันนิดนึงนะฮะจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับ ทุกคนคุณภาพนะครับ ผมปรับเป็นต่ำมาไว้นะครับ ปรับอัตโนมัติผมปิดนะครับ ความคมชัดนี่ผมเปิดเต็มนะครับ เต็มหน้าจอนี่คือเปิดเอาไว้เนาะอัตราส่วนภาพก็คือ Full เอช ดี นะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ขนาด ยู ไอ นะครับ จะเป็นเต็มร้อยนะครับ ขนาดฮับในเกมเต็มเต็มหมดนะครับ ขนาดของการตรวจสอบทักษะก็คือเต็มนะครับ ตัวหนังสือใหญ่ปิด แสดงชื่อผู้เล่นและชื่อผู้เล่นให้เห็นเปิดนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมจะปรับแบบแค่นี้นะครับ แสดงจำนวนการแขวนตะขอฆาตกรให้เห็นนี้ผมเปิดไว้จะได้รู้นะครับ ว่าเพื่อนเราโดนแขวนไปขนาดไหนแล้วนะครับ คะแนนคะแนนจากอีเวนต์ให้เห็นนี่เปิดนะ แล้วก็โหมดความเข้มนี่คือปิดกับไม่มีนะครับ ก็โอเค คลิปก็จะแค่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าระหว่างเกมที่เราปรับมากับระหว่างที่เราปรับเสร็จแล้วอ่ะภาพจะต่างแบบโหต่างสิ้นเชิงนะครับ ใครที่เป็นสาวก Dead by นี่น่าจะชอบนะทำให้มองง่ายขึ้นแต่ต้องย้ำนะครับว่าใช้ได้กับ NVIDIA เท่านั้นนะฮะใครที่น้อยใจเป็นค่า เอ เอ็ม ดี ก็ต้องซื้อการ์ดจอใหม่เท่านั้นนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะก็ขอไปก่อนนะครับใครมีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ